สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่วงท้ายของการซ้อมในค่ำคืนนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ พาชมบรรยากาศค่ะ
ลองดู
ทวน ท่าฟ้อน
3 4 5 6 7 8 2 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8
ทวนท่าฟ้อน <laughs>
ไล่เป็นแบบ2 รอบเข้าใจไหม2 3 4 5 6 7 8 ไปแดนก่อนแดนก่อน อาจจะเป็น เซตนี้อะไรนะ
ณ ขณะนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะพี่น้องค่ะ
เอาเชือกข้างหลังก่อนนะ2 8ก็จะเป็น
1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เข้าแค่นี้เลย 6 7 8 1 2 3 4
เออ ใช่แต่ว่าจะไม่น่าตก
จะเป็น 1 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
อ่ะลองทวน พอ1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6 7 8
และ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ 6 7 8 1 2 อ่ะตีมานี้ก่อน หนึ่งสอง เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แม่เปิดสิ ไม่เอาเดินสามแปดดีกว่าไม่ต้องบอกผู้หญิงแล้ว สามแปดเพราะว่า เดินไปสามแปดก็ว่าแปด
โอ้กล่องถ่ายกลางคืนบ่ชัดเลยค่ะพี่น้อง ซูมแล้วเบลอมากเลย จะให้ดูน้องๆข้างหลัง
แค่นี้หวาน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด แปด เอาไปอีกรอบ เออ เอากันไว้ เออ
เราต้องหมุนแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่เก้าห้า
เข้าใจไหม ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก่อน เอาเหรอ ที่มันตกตรงนี้นะ
เพิ่น กำลังหา ท่าให้มันเข้ากับจังหวะเพลงค่ะพี่น้องค่ะ กำลังนับว่ามันสิไปตกหม้องใดท่าใดเปลี่ยนจั่งใด
ถ้าเกิดว่าเราผ่าน นั่งก็ต้อง เอาก้าวขาหรือก้าวขา ใช่ แสดงว่าก้าวขา ห้าหกเจ็ด
แปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผู้ชายก็จะเป็นเก้า
เอาใหม่อ่ะผู้หญิงไหวห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่เก้าห้าเก้าห้าก่อนนะห้าหกเจ็ดแปด เออ ได้อีกรอบหนึ่ง ฮัลโหล เปิดเพลงหน่อยจ้า
ฝากพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ FC เป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาแหน่เด้อค่ะ น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจซ้อม ขยันและอดทนมากๆนะคะพี่น้องค่ะ คนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะก็สิยากสำหรับน้องๆนิดนึง แต่น้องๆก็ยังอยู่มาได้นะคะ มีใจถอดบ้างอิหยังบ้างแต่น้องๆก็สู้ต่อค่ะ เดี๋ยวอยู่ไปจักหน่อยสิเริ่มชินละ กำลังใจสำคัญ ฝากเชียร์ฝากสนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาแหน่เด้อค่ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแชร์ออกไปให้โลกรู้ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา มีขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็กำลังซ้อมอย่างหนักหน่วงนะคะสำหรับการเปิดฤดูกาล ที่ใกล้ๆจะมาถึงนี้นะคะ อีกไม่เกินประมาณ2 เดือนค่ะพี่น้องคะ
แม่ไปเลย
อ๋อพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ